วิธีคืนเงินกู้ KKP Cash Now พร้อมปิดบัญชีทำให้ดูเลย คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการคืนเงินกู้ KKP Cash Now นะ ว่าต้องคืนยังไง คืนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ผมบอกเลยแล้วกันว่าคืนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดบัญชีอัตโนมัติเลย ถ้าจะยืมเนี่ยต้องสมัครใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแบนเนอร์ KKP Cash Now ใน True Money Wallet เนี่ยสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ใครที่สนใจสมัคร KKP Cash Now เพื่อกู้เงินนะครับ สามารถไปดูได้เลยที่คลิป กู้เงินให้ดูที่ KKP Cash Now ต้องทำอะไรบ้าง ทำตามได้เลยสำหรับวิธีการคืนเงินนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องใส่เงินลงไปใน True Money Wallet ก่อน ใครเติมเงินไม่ถูกเนี่ย ผมก็มีคลิปอยู่นะครับ ก็คือคลิปสอนเติมเงิน True Money Wallet อยู่ทั้งกสิกรและ เอส ซี บี เลย จากนั้นให้เราไปกดเข้าสินเชื่อ KKP Cash Now ใน True Money Wallet ก่อน หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะก็จะมีขึ้นมาที่หน้า Dashboard ซึ่งจะมียอดที่ต้องชำระอยู่ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆด้วย ของผมเนี่ยขึ้นศูนย์บาท เพราะว่ายังไม่ครบเดือนนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะคืนให้ดูแล้วกันนะ กดชำระสินเชื่อเลย ก็จะมาที่หน้าชำระสินเชื่อ ใครจะชำระยอดขั้นต่ำหรือยอดเต็มเนี่ยก็ชำระได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นจำนวนเงินที่ต้องชำระในเดือนนั้นๆ แต่ถ้าเกิดใครจะจ่ายมากกว่า หรือจะจ่ายเพื่อปิดหนี้เนี่ยก็ให้ไปเลือกจำนวนเงินที่จะชำระเลยแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่จะชำระด้วย อย่างกรณีผมเนี่ยจะคืนทั้งก้อน ดังนั้นก็ต้องใส่เงินให้หมดรวมดอกเบี้ยด้วยนะครับ ต้องตรงทุกตัวเลขนะ เสร็จแล้วก็กดต่อไป ก็จะเจอกับช่องทางการชำระเงิน เลือก True Money Wallet หรือบัญชีธนาคารก็ได้ แต่ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะคืนเงินที่ True Money Wallet เลย ก็กดชำระเงินได้เลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าถ่ายเงินครบโปะหนี้ปิดหนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย รอประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ KKP Cash Now ก็จะปิดบัญชีให้เรียบร้อยเลย ที่จริงมันขึ้นแจ้งด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยกดแคปหน้าจอไม่ทัน ก็เลยขอโทษด้วยนะ ไม่มีหน้าจอให้ดูนะครับ แต่มันขึ้นเลยว่ามันปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจจะกู้รอบใหม่กับ KKP Cash Now ก็สามารถสมัครใหม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ KKP Cash Now เนี่ยทั้งหมดก็มีใน Watchlist นะครับ ใครสนใจก็ไปกดดูได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ รบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย